พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช ทรงพระราชสมภพ ณ วันจันทร์ที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2470 ณ โรงพยาบาลเมาท์ออเบิร์น เมืองแคมบริดจ์ มลรัฐแมสซาชูเซตส์ ประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นพระราชโอรสพระองค์เล็กในสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลอดุลยเดช กรมหลวงสงขลานครินทร์ และสมเด็จพระราชชนนีศรีสังวาลย์ วันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2493 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ตั้งพระราชพิธีบรมราชาภิเษกตามแบบอย่างโบราณราชพิธีขึ้น ณ พระที่นั่งไพศาลทักษิณ พระราชทานพระปฐมบรมราชโองการว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม สิ้นพระสุรเสียงด้วยประโยคสั้นๆประโยคนี้ ซึ่งมิได้เป็นเพียงพระปฐมบรมราชโองการเท่านั้น หากแต่เป็นเสมือนสิ่งที่ทรงตั้งสัตยาธิษฐานในวันอันศักดิ์สิทธิ์ ณ สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ อันเป็นที่ประดิษฐานองค์พระสยามเทวาธิราช และทรงถือเป็นพระราชปณิธานตลอดมาของพระองค์ ทรงรับเป็นกษัตริย์เพื่อได้มีโอกาสช่วยเหลือประชาชาติอย่างเต็มที่ มิใช่เพื่อประโยชน์ของพระองค์เอง แต่เพื่อมหาชนชาวสยามทั้งสิ้น พระเสด็จไปทั่วแคว้น ทั่วดินแดนถิ่นสยาม ทรงสดับรับทราบความทุกข์ยากของประชาชน ห้วยเขาลำเนาไพร พระเสด็จไปทุกแห่งหน ทุกข์ยากตรากตรำทน เหงื่อท่วมล้นพระวรกาย โครงการมีนับพัน ช่วยสานฝันให้ทุกข์หาย ทฤษฎีใหม่ช่วยผ่อนคลาย ให้ราษฎร์ได้มีพอกิน ฝนหลวงห่วงประชา เรื่องน้ำท่ามิสูญสิ้น โครงการท่านแกล้งดิน ฟื้นท้องถิ่นคืนสมบูรณ์ หญ้าแฝกปลูกแทรกไว้ ป้องดินได้มิให้สูญ น้ำท่วมท่านเกื้อกูล ใช้แก้มลิงแก้ปัญหา โครงการราชดำริ มูลนิธิชัยพัฒนา เป้าหมายช่วยประชาให้อยู่ดีและกินดี เศรษฐกิจอย่างพอเพียง ให้พอเลี้ยงต่อชีวี กินอยู่อย่างพอดี มีความสุขไม่ทุกข์ร้อน เมื่อชาติมีวิกฤต พระมีจิตเอื้ออาทร ทรงแนะนำคำสอนให้รู้รักสามัคคี ปวงราษฎร์เย็นศิระก็เพราะพระบารมี น้อมเกล้าสดุดี ตราบชีพนี้สิ้นมลาย เทิดทูนไว้เหนือเกล้ากราบแทบเท้าน้ำตาไหล รักราชยิ่งสิ่งใดให้พระองค์ทรงพระเจริญ